ทาวน์โฮมและบ้านแฝดจาก sc asset V Compound บางนาศรีนครินทร์ถนนหนามแดงบางพลี ซึ่งในถนนเส้นนี้เป็นทำเลที่อยู่อาศัยที่รองรับการขยายตัวของเมือง มีความอุดมสมบูรณ์ ของกินของใช้หาได้ง่าย เหมาะกับครอบครัวขนาดเริ่มต้นและครอบครัวขนาดกลาง ที่อยากขยับขยายหาบ้านในราคาไม่สูงมาก มีความเป็นส่วนตัว เพราะที่นี่จะมีเพียงแค่ 95 ยูนิตเท่านั้น และยังสามารถเดินทางเข้าไปในเมืองทางกรุงเทพฝั่งตะวันออก หรือไปทำงานทางฝั่งสุวรรณภูมิบางนาได้สะดวก ใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด่านเทพารักษ์และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีด่าน ซึ่งเปิดใช้บริการแล้ว วัสดุมาตรฐานโครงสร้าง Precast พื้นชั้นล่างปูกระเบื้องแกรนิโต ชั้นบนปูด้วยพื้น SPC สุขภัณฑ์คอตโต้ ความสูงเพดาน 2.6 เมตร พร้อมติดตั้งสัญญาณกันขโมย Magnetic and Shock Sensor Facility ที่จัดมาให้ก็มีฟังก์ชันให้ใช้งานครบไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส สวนสาธารณะ ระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา CCTV ที่ main gate และภายในโครงการรวม 12 จุด เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด access ระยะไกล พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบ 24 ชั่วโมง โดยที่แบบบ้านทาวน์โฮมมีราคาเริ่มต้นเพียง 3.59 ล้านบาทเท่านั้น
ติดต่อชมบ้านตัวอย่างและโปรโมชั่นตามลิงก์ล่างนี้ได้เลยครับ